สวัสดีครับพบกับช่องบ้านสวนผักชะอมนะครับเดี๋ยวนี้เราพามาดูต้นชะอมที่เราตัดกิ่งไปครับณตอนนี้มันแตกยอดมาสามารถตัดเก็บเล็มขายได้แล้วนะครับ โซนนี้น่าจะประมาณ2 สัปดาห์แตกไวขนาดนี้แล้วนะครับนี่ขนาดเรายังไม่ได้รดน้ำนะครับ นี่ครับแตกยอดมาใหม่แล้วก็ดูยอดมันจะสวยๆนี่ครับ นี่ก็สามารถตัดได้แล้วพรุ่งนี้เราก็จะตัดขายแล้วครับก็เรียกว่าเล็มตัดขายนี่ครับเราพาดู หลังจากที่เราตัดกิ่ง ตัดหญ้าใส่ขี้เป็ด ปูฟางแต่ว่าเรายังไม่ได้รดน้ำนะครับสำหรับส่วนนี้ นี่ก็คือบรรยากาศที่เรา ตัดกิ่งไปตอนนี้มันแตกมาหมดแล้วครับ ก็บรรยากาศเช้าๆก็มีหมอกเล็กๆน้อยๆครับสำหรับในสวนเราเนี่ยครับ พระอาทิตย์อ่อนๆเราพาไปดูเดี๋ยวเราพาไปดูกับโซนที่เราเพิ่งตัดกิ่งไป ด้านหลัง โซนที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยน่าจะประมาณ2 สัปดาห์สำหรับฝั่งนี้ แค่2 สัปดาห์ก็แตกเป็นพุ่มเป็นยอดมาใหม่แล้วให้เราตัดเล็มขายได้แล้ว นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูโซนข้างหลังต่อ นี่ครับ แต่ที่แตกใบเยอะๆกลุ่มนี้น่าจะประมาณเป็น1 เดือนได้แล้ว1 เดือนนะครับสำหรับกลุ่มนี้ จะแตกใบเป็นต้นใหม่ขึ้นมาแล้ว นี่คือ สวนของเรานี่โซนด้านหลัง นี่ครับอันนี้ก็2 สัปดาห์เหมือนกันที่เราตัดไป เราก็จะตัดไล่ๆกันไป นะครับ นี่คือฟางที่เราใส่ก็คือฟางก้อนมัด คือเราจะจ้างรถมาอัดฟางในทุ่งนา แล้วก็นำมาใส่ตามกกชะอม นี่ครับ โซนนี้เพิ่งตัดไป ก็เริ่มแตกตาแตกยอดอ่อนๆมาให้เราเห็นแล้วสำหรับ ต้นใหม่ที่เราตัดไปเนี่ยครับโซนนี้จะตัดที่หลังสุดในการทำสวน นี่ครับ ก็เริ่มแตกทุกต้นละ แตกเล็กแตกน้อยแตกเหมือนกัน เนี่ยครับ ยอดอ่อนๆเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวถ้าเราได้รดน้ำ แล้วก็ น้ำถึงๆหน่อยแป๊บเดียวนะครับไม่เกินอาทิตย์ สามารถตัดยอดได้แล้วแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้รดน้ำนะครับ เราเพิ่งเสร็จกระบวนการของการทำสวนไป ใส่ฟางเพิ่งเสร็จ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆของเรา โซนนี้ก็เพิ่งเริ่มตัด ตาเพิ่งจะเริ่มแตกยอดเพิ่งจะเริ่มออก นะครับ อันนี้จะอยู่หลังสุดสำหรับสวนนี้ เราพาเดินวนรอบสวนเลย เนี่ยครับ เนี่ย จะตัดเหลื่อมกันประมาณสัปดาห์หนึ่งแต่ว่าอันนี้ตัดก่อนอันนี้ก็ออกยอดแล้วตัดได้แล้ว ตัดขายได้แล้วเล็มยอดขายได้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยครับ ยอดอ่อนๆ โซนนี้ครับ เนี่ยครับ ก็จะตัดไล่ๆกันมา ห่างกัน1 อาทิตย์ อย่างนี้ก็ห่างกันไม่กี่วันกับปลายสวนตรงนู้นนะครับห่างกันไม่กี่วัน เราก็จะไล่ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆจากต้นสวนก็ไล่มายันปลายสวน นะครับ อันนี้น่าจะเป็นหลังสุดเลยครับสำหรับโซนนี้ แต่ก็แป๊บเดียวนี่ครับแตกยอดอ่อนให้เราเห็นแล้ว ทำหลังกันแป๊บเดียวไม่กี่วัน เพราะเป็นโซนสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวพามาดูต้นที่เราตัดก่อนน่าจะเป็นเดือน หนึ่งก็คือฝั่งนี้ เริ่มเป็นต้นชะอมใหญ่แล้วนะครับแตกใบ ให้เราเห็นแล้วนะครับแตกใบแตกยอดให้เราเห็นแล้ว เนี่ยครับสำหรับโซนนี้น่าจะทำมาก่อนประมาณ1 เดือน นี่ครับตอนนี้เริ่มออกยอดแล้วนะครับ เป็นต้นชะอมใหญ่แล้วนี่ครับออกยอด เราก็จะเห็นเดี๋ยวพามาดูต้นนี้ยอดเยอะมาก เนี่ยครับ พรุ่งนี้เราก็จะทำการตัดขายแล้ว เนี่ยครับ สำหรับช่วงนี้ชะอมก็ ขาดตลาด เพราะว่าทุกๆสวนทุกๆเจ้าก็จะทำแบบนี้เหมือนกันหมด เข้าสู่ฤดูกาลทำสาวต้นชะอม นะครับ สำหรับโซนนี้น่าจะทำมาก่อนเป็นโซนแรกๆเลย ตอนนี้ก็ แตกยอดใหม่แตกใบใหม่กลายเป็นต้นแล้ว เหลือแค่เวลาเก็บขายอย่างเดียวแล้วก็รดน้ำต่อไปดูแลต่อไป นี่ครับ ถ้ามองเห็นไกลๆนู่นนะครับ ก็ยังเป็นยอดฝอยๆอยู่แตกตาขึ้นมาใหม่ แต่สำหรับโซนนี้นี่ใช้ได้แล้วกลายเป็นต้นชะอมใหม่ขึ้นมาแล้วครับ โตแล้วโตแล้วสำหรับปลายสวนยังเป็นต้นชะอมเด็กอยู่ นะครับหลังจากที่เราทำไปใหม่ ทำสาวต้นชะอม เราพามาเดินดูรอบเลยนี่ยิ่งดูกอนี้ครับ ยอดเยอะมาก เนี่ยครับ นี่นะครับ ต้นนี้ใช้ได้เลยยอด เต็มแน่นอนพรุ่งนี้ ไล่ๆดูแล้วน่าจะประมาณ50 กรัมไม่ขาดนะครับถ้าเราตัดหมดสวนแล้วเราก็จะเล็มยอดที่มันสามารถตัดได้ด้วย นะครับ ก็ตอนนี้ราคาดีอยู่ครับสำหรับชะอม เพราะว่าชะอมตามท้องตลาดหายากสำหรับหน้าหนาว ไม่ค่อยมียอด แล้วก็ทุกๆสวนก็จะทำเหมือนเราอย่างนี้เหมือนกันหมดครับเพราะว่าปล่อยไว้ก็ไม่เกิดประโยชน์มันไม่ออกยอดแล้ว เราเลยต้องเล็ม ต้องตัด นี่ครับดูต้นนี้ ยอดแบบเยอะมาก นะครับ พามาดูนะครับ ก็สรุปได้ว่าเราเริ่มเก็บชะอมได้แล้วครับ หลังจากที่เรา ใช้ระยะเวลาประมาณ1 เดือนในการทำนะครับ เราก็กลับมาตัดยอดได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว ก็ ขั้นตอน ก็จะมีเริ่มตั้งแต่ตัดกิ่งต้นชะอม ตัดหญ้า เอากิ่งชะอมไปทิ้ง ใส่ขี้เป็ด กบฟาง 5 วิธีการตอนนี้เราทำมาหมดแล้ว เหลืออีกวิธีการหนึ่งก็คือรดน้ำ ให้ความชุ่มชื้นกับต้นชะอม เพราะเราปูฟางไปแล้ว ฟางจะเป็นตัวซอฟน้ำเก็บน้ำไว้ให้กับความชุ่มชื้นที่กกต้นชะอมตลอดนะครับ เราเหลือ 6 วิธีการ เราก็จะเหลืออีกวิธีการหนึ่งก็คือการรดน้ำ เนี่ยครับ เหลือรดน้ำอย่างเดียวสำหรับตอนนี้ ก็ ใครสนใจนะครับ ก็เป็นรายได้ ดีเลยสำหรับ คนที่มี พื้นที่ที่จะปลูกชะอม แนะนำเลยครับปลูกชะอม รายได้ดีแน่นอน แล้วก็ใช้เวลาไม่นาน ในการตัด ใช้เวลาไม่นานแป๊บเดียวก็ได้แล้ว ปลูกแป๊บเดียวประมาณ 2-3 เดือน เราก็สามารถเล็มตัดได้แล้ว ดูอย่างต้นนี้ครับ ยอดเต็มเลย ก็ ฝากพี่ๆที่สนใจนะครับ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับ ในเพจบ้านสวนผักชะอม ก็หรือว่าใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามเข้ามาได้เลยนะครับ ทางเรายินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษานะครับ หรือมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับ ระหว่างสวนต่อสวน เพื่อเอามาประยุกต์และปรับปรุงเข้ากับสวนตัวเอง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ